สวัสดีค่ะ แชมป์ชวนกินวันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำกะหรี่ปั๊บไร้น้ำมันนะคะ เพื่อนๆ อ่า เดี๋ยวสูตรเราลงไว้ให้ในคลิปนะคะ สูตรนี้เราจะไม่มีการทอดกะหรี่ปั๊บนะคะ เราจะใช้วิธีการอบเอานะคะ ส่วนประกอบมีไม่เยอะค่ะ มีแป้งชั้นในกับแป้งชั้นนอกนะคะ เขาจะใช้คล้ายๆกันค่ะ เราจะผสมแป้งกับน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ เป็นตัวแป้งชั้นในก่อนนะคะ ลำดับแรกเดี๋ยวคนให้เขาเข้ากันแล้วก็จับตัวเป็นก้อนประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็นำออกมาตัดเฉลี่ยนะคะ ให้เขาได้ก้อนละเท่าๆกันประมาณสิบก้อนนะคะ ในสูตรนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ให้ตัวเล็กกว่านี้ เพื่อนๆก็สามารถตัดให้เขาชิ้นเยอะกว่าสิบก้อนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ใหญ่กว่านี้นะคะ เพื่อนๆก็จะลดขนาดก้อนลงมาเหลือแปดก้อนก็ได้ค่ะ แต่ในส่วนนี้เราจะใช้ประมาณที่สิบก้อนนะคะ ตัวกำลังดีค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป เราตัดเขาแป้งชั้นในออกประมาณนี้นะคะ แล้วก็แยกไว้ก่อนพักไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาทำแป้งชั้นนอกกันค่ะ ส่วนประกอบคล้ายๆกันเพิ่มแค่น้ำเปล่านะคะ ใส่พร้อมน้ำมันถั่วเหลือง จากนั้นเราก็ใส่แป้งอเนกประสงค์ตามไปเหมือนเดิมค่ะ คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันดีค่ะ เขาตัวแป้งตัวนี้เขาก็จะเหนียวหนึบกว่าตัวแป้งชั้นชั้นในนะคะ เราก็จะผสมขยำให้เขาเข้ากันเหมือนเดิมค่ะ ตัวแป้งตัวนี้ก็จะมีความแห้งขึ้นนะคะ เวลาที่เขาผสมเข้ากันแล้ว เขาก็จะมีความหนึบ แล้วก็มีความนิ่มอยู่ตัวนะคะ สามารถยืดได้ค่ะ แต่ถ้าแป้งชั้นในเขาจะไม่สามารถยืดได้แบบนี้นะคะ ผสมจนตัวแป้งนะคะ ไม่ติดกับภาชนะที่เราใช้ขยำนะคะ ก็คือเราก็นำออกมาตัดได้ข้างนอกเลยค่ะ ตัดสิบชิ้นเท่ากันกับแป้งชั้นในนะคะ คลึงเหมือนกันเลยค่ะ เฉลี่ยให้ก้อนเขาเท่าๆกัน แล้วเราก็ปั้นเป็นก้อนกลมเพื่อที่จะมาห่อแป้งชั้นในนะคะ ขนาดเราก็เฉลี่ยเอาค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะชั่งก็ได้นะคะ แต่ว่าจะเสียเวลา เนี่ยนะคะ เราเอาแป้งชั้นนอกคลึงให้เป็นแผ่นบางๆ แล้วก็เอาแป้งชั้นในนะคะ ใส่ไว้ตรงกลางแล้วเราก็คลึงให้เป็นกลมๆแบบนี้ทุกก้อนเลยค่ะ เขาจะมีความยืดหยุ่นนะคะ ส่วนแป้งชั้นในเขาจะไม่มีความยืดหยุ่นค่ะ พอเราหุ้มแป้งหมดทุกชิ้นแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาห่อไส้กันค่ะ สูตรนี้เราจะไม่พักแป้งนะคะ บางสูตรเขาก็จะมีการพักแป้งด้วย เราจะใช้ไส้ไก่นะคะ ห่อเป็นไส้ตรงกลาง สูตรตัวไส้ไก่เนี่ย เพื่อนๆสามารถดูได้ในคลิปช่องแชมป์ชวนกินได้นะคะ จะมีเคยทำไว้ให้ดู เนี่ยค่ะ เราคลึงแป้งทีเดียวพอนะคะ เวลาเราม้วน เพราะว่าเราไม่ต้องการให้เขาเป็นชั้นค่ะ เวลาเราอบเขาจะไม่แตก แต่ถ้าเพื่อนๆคลึงพับทบไปทบมาให้เขาเป็นลายเป็นชั้นนะคะ เหมือนกับกะหรี่ปั๊บที่เอาไปทอด เขาก็จะสามารถแตกได้เวลาอบ จะทำให้ตัวของกะหรี่ปั๊บออกมาไม่สวยค่ะ ถ้าแบบนี้นะคะ ก็จะได้ตัวที่เราปั้นเลยค่ะ แล้วเขาก็จะรีดน้ำมันออกมาด้วย อยู่ด้านล่างนะคะ เมื่อเราปั้นเสร็จแล้วนะคะ เราเรียงใส่ถาดที่รองด้วยกระดาษไข จากนั้นเราจะทาด้วยไข่แดงนะคะ ผสมด้วยสีเหลืองไข่ ให้เข้ากันประมาณนี้ เพื่อนๆทาไปเลยค่ะ ให้ทั่วตัวเลยนะคะ ไปยั้นตรงรอยที่เราขีบเป็นตัวหยักๆนะคะ ทาให้หมดทุกตัวค่ะ แล้วเราจะแปะด้วยใบของผักชีนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะใช้ใบผักชี เพื่อนๆจะใช้เป็นเป็นงางาขาวงาดำหรืออะไรก็ได้ค่ะ ที่เพื่อนๆจำได้ว่ามันเป็นไส้อะไร ถ้าใส่ผักชีเขาก็จะมีความหอมน่ากินนะคะ เวลาอบสุกออกมา เราทำแบบนี้ได้ทั้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวนำเข้าเตาอบค่ะ เราจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานานประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อนๆสังเกตที่ตัวแป้งนะคะ เขาจะมีความแห้งขึ้น แล้วก็น้ำมันก็จะไหลออกมาตรงใต้ถาดเยอะขึ้น เขาก็จะสุกแล้วเอามาผึ่งบนตะแกรงแบบนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ